สวัสดีวันเสาร์ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคนเมืองเสกินง่ายอยู่ง่ายครับผม มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ เมนูวันทำงาน วันนี้มีปีกไก่ทอด หมูทอด ปลาทูหอม ไข่ต้ม น้ำพริก ก็ผัก ผัก มีมะระขี้นก มีถั่ว มีกระถิน ครับพี่น้อง นี่มากินนำกันเด้อ ตอนเช้า มีมันนึ่ง กินมันนึ่งเพื่อจะไปหามันนี่ ก็มีข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็
พอไหมเนี่ย
กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง โอเคครับ สำหรับเช้าวันเสาร์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องคนเมืองเสกินง่ายอยู่ง่ายแหน่เด้อครับ ขอตัวกินข้าวกันเด้อครับ สวัสดีครับ